ให้วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ไงคงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอดาวจะขอดาวจากฟ้าจากดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอที่บอกที่บอกอย่างนี้ไม่มีเรื่องร้ายได้เจอกับสิ่งที่ดีอยากจะขอดาวจากฟ้าดวงดาวรักให้ช่วยนำพาให้เธอที่บอกที่บอกอย่างนี้ไม่มีเรื่องร้ายได้เจอกับสิ่งที่ดีดาวจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันให้ตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอที่บอกที่บอกอย่างนี้ไม่มีเรื่องร้ายได้เจอกับสิ่งที่ดีอยากจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันให้ตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอที่บอกที่บอกอย่างนี้ไม่มีเรื่องร้ายดูแลตัวเองให้ดี